มาร์กไหนเป๊ะ มาร์กไหนปัง มาร์กไหนปัว no spon ที่เรียกว่า no spon รู้สึกว่าผิวมันใส ใช้มาก่อนลิซ่านะคะ <laughs> เป๊ะกะปุ๊กวันนี้จะมารีวิวมาร์กที่ชอบ มาร์กไหนเป๊ะ มาร์กไหนปัง มาร์กไหนปัว มาดูกันเลย เอาอันดับท้ายที่สุดก่อน อันดับ ห้า ขอยกให้น้อง Torriden ตัวนี้ ใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามีความชุ่มชื้น ตอนที่ใช้เนี่ยเป็นตอนที่ไปทำงานที่เกาหลี แล้วก็คือมาร์กหน้าก่อนที่จะไปเดินแบบปุ๊กลุกก็จะมาร์กไว้ตอนกลางคืน ตื่นเช้ามารู้สึกว่าผิวมันใส มัน glow คะแนนเต็ม สิบ ปุ๊กลุกขอเป็นสัก เก้า ที่ให้ เก้า เพราะว่าถ้าความชุ่มชื้นนะสิบมันอาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าหน้ามันขาวขึ้น แต่ว่ามันมีความใส มีน้ำชุ่มชื้นขึ้นตัวนี้ Torriden ต่อมานะอันดับ สี่ ขอให้เป็นตัวนี้ Her Highness มี สอง สี สีดำกับสีขาว ตัวเนี้ยเป็นตัวที่น้องสไปช่างหน้าของเราแนะนำนางเวลาที่โทรมาหา FaceTime ก็จะคือมาร์กดำหน้าดำฉันก็แบบเธอมันคืออะไร น้องก็บอกว่าพี่ปุ๊กใช้ดีมาก ฉันก็เลยไปซื้อมาใช้ ความรู้สึกเวลาที่ฉันใช้เสร็จฉันรู้สึกว่าหน้าฉันมันขาวกระจ่างใสขึ้นทันทีเลยเว้ยความชุ่มชื้นอาจจะไม่เท่า Torriden แต่ว่าความใสอะ ในราคาที่ฉันคิดว่าน่ารักมาก ส่วนตัวใช้ทั้งดำทั้งขาวไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ รู้สึกว่าผิวมันใสขึ้นปุ๊กลุกจะใช้ก่อนแต่งหน้า แต่ถ้าเธอใช้มาร์กดำอะเธอมาร์กเสร็จปั๊บ เธอต้องใช้กระดาษเช็ดหน้าเช็ดออกก่อนรอบหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นเธอจะเป็นคราบสีดำเลยจ้ะ ตัวนี้ให้ สิบ สิบ ไปลองใช้กันได้เลิศอันดับที่สาม Biodance ตัวนี้ มาร์กตัวนี้มันจะเป็นเนื้อเจลลี่เจลลี่หน่อย เป็นมาร์กที่มาร์กเสร็จแล้วมันคือใสไปเลย แต่ส่วนตัวคือความชอบเนี่ยไม่ใช่เรื่องนวัตกรรมที่ใสหายไปเลยนะ แต่รู้สึกว่าผิวมันเย็นนาน ด้วยความว่ามันเป็นเนื้อเจลลี่มันแปะแนบผิวปั๊บอะมันทำให้ใต้ผิวของเราอะมันรู้สึกเย็น รู้สึกว่ารูขุมขนของเราอ่ะมันมีความกระชับ แล้วก็รู้สึกมากๆว่าทุกครั้งที่มาร์กน้องเสร็จผิวมันมีความแสงใสๆมันสว่างจากข้างในอะถ้าสมมติว่างานไหนได้เงินเยอะได้เงินเยอะ <laughs> น้องน่าจะตกแผ่นหนึ่งหลายร้อยอยู่ ฉันก็จะหยิบตัวเนี้ยขึ้นมามาร์กเวลาถ่ายงานพรีเซนตงพรีเซนเตอร์ก็จะเป็นตัวนี้ผิวมัน fresh ขึ้นใสขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็สว่างขึ้น ขอเป็น สามสิบทับสิบ คือให้เกิน สิบอะตัวเนี้ยและรองอันดับหนึ่งที่ปุ๊กลุกเลือกมานั้น ได้แก่ One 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 Skin ตัวนี้เธอ ถ้ามีกระดิ่งกดออดแบบแม่ค้าไลฟ์สด ฉันจะกดออดติ้ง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 ปุ๊กใช้มาเกิน เจ็ด ปีอะที่รู้จักแบรนด์นี้คือปุ๊กว่าไปทำสปาที่หนึ่งตอนทำสปาหน้าดูแลผิวพรรณเสร็จแล้วอะตอนจบได้รับการดูแลผิวตอนมาร์กด้วย One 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 Skin เพราะว่าเหมือนเขาเป็นการสปาของ One One Skin พอมาร์กเสร็จผิวเหมือนผิวเกิดใหม่ฉันไม่รู้ว่าด้วยตอนนั้นมันสปาผิวครบเซตรวมกับ One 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 Skin มันปิดท้ายหรือเปล่าแต่มันทำให้ผิวของฉันไฟหน้าจ้าเลยเฮ้ยมันประทับใจอะผิวของเราในเวอร์ชันที่ดีอะมันเป็นเวอร์ชันยังไงรู้ไหมเหมือนตอนเราติดโควิดแล้วเรากินดีนอนหลับวันละประมาณ สิบห้า ชั่วโมงรู้สึกว่าผิวอะมันใสเหมือนผิวกลับไปเป็นผิวเด็กมัน fresh อะกูว่าใช้ครบทั้ง สาม สีเลย มันมีสูตรสีเงิน สูตรสีดำแล้วก็สูตรสีชมพูที่เป็นแบบ rose gold ไม่รู้ว่าอันไหนอะดีที่สุด แต่ก็คือใช้สลับกันไปกูก็จะใช้ในงานถ่ายพรีเซนเตอร์นั่นแหละเป็นมาร์คที่ราคาแรง แต่ว่าฉันจะใช้น้องต่อไปเรื่อยๆ แต่แค่ไม่ค่อยหยิบมาใช้เพราะอะไรหรือว่ามันแพงมากเลยอะเคยจะป้ายยาทีนึงแล้วกลัวคนด่าว่าแบบโอ้ ป้ายขนาดนี้ก็ล้มละลายดีๆก็เลยหยุดป้ายไปก่อนจำได้ว่าเราซื้อเป็นเซตเป็นกล่องห้าแผ่น สี่พันเก้าร้อย ตกแผ่นละเกือบพันก็ไม่ได้แปลกใจว่าทำไมน้องถึงเป็นมาร์คที่รับคัดเลือกในวันสำคัญค่าตัวน้องแรงให้ดูว่าชอบมากชอบน้อยแค่ไหนเธอฉันว่าฉันชอบสีดำสุดแล้วก็อาจจะเป็นสีชมพูตอนนี้เหลือสีเงินมันเป็นสูตร bio cellulose แต่ว่าสีชมพูน่าจะทำให้หน้าขาวใสสีดำอ่ะมันเก๋ตรงที่ว่าน้องอ่ะมีตัวมาร์คคอมาแบบนี้เวลาเราไปถ่ายงานก็จะเห็นครึ่งตัวก็จะมาร์คคอแล้วก็มาร์คหน้าไปเลยแล้วไม่พอนะจ๊ะน้องมีอีใต้ตาที่ฉันชอบแปะไปเลยจ้ะตอนที่น้องลิซ่ามาใช้นะใช้มาก่อนลิซ่านะคะ <laughs> อันนี้ไม่ได้กันซีลิซ่านะแต่ว่าชอบอันนี้จริงๆใครมีตังนะไปลองซื้อช่วงสิ้นปีมันอาจจะมีแบบลดราคาแผ่นละห้าร้อยอะไรอย่างงี้อยากให้ทุกคนมีประสบการณ์ได้ลองอะไรแบบนี้เราจะได้เปรียบเทียบได้เนี่ยเราไม่ชอบแกมันเยอะมากจริงๆเยอะแบบเยอะเลยแล้วก็ไม่ลดลงนะเพราะว่าไม่ใช้ไม่ใช้
ไม่ใช้
คือเหมือนซื้อมาอุ่นใจว่าเฮ้ยแกฉันมีแต่เวลาพอจะใช้ปั๊บฉันก็ไปไบโอแดนก่อนละเก็บค่าตัวน้องไว้ก่อนแล้วเอากลับมาใช้ละขอให้ที่ เจ็ดสิบทับสิบ ตอนที่เอามาใช้เองเหมือน feel ไบโอแดนแต่ดีกว่าไบโอแดนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผิวมันขาวกระจ่างใสอ่ะก็ลองไปตามกันดูอยากให้ได้ลองตัวนี้คือปลื้มมากและมาร์คที่รับการคัดเลือกให้เป็นอันดับที่หนึ่งผู้ชนะเลิศนั่นก็คือเอสแม็กเมื่อวานฉันมีโอกาสได้ลองน้องเป็นครั้งแรกแล้วฉันลองกับคุณไม้ที่ไม่สบายมาประมาณอาทิตย์กว่าเห็นหน้านางแต่ละทีฉันก็จะรู้สึกว่าหน้านางหมองมากเลยเว้ยมันมีความดำคล้ำผิวมันไม่ fresh มันเหมือนนอนไม่พอเพราะว่าเหมือนนางอ่ะป่วยตอนกลางคืนนางบอกว่านางต้องตื่นมาหลายรอบไอทั้งเพื่อเคลียร์เสมหะฉันก็เลยรู้สึกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ผิวนางอ่ะเหมือนจะแย่ที่สุดตั้งแต่ฉันเคยเจอมาเลยแล้วพอนางเจอตัวนี้ไปเวลาผ่านไปแล้วนั่งประชุมกันจนถึงประมาณสี่ห้าทุ่มฉันตกใจมากเฮ้ยแกผิวแกดีขึ้นจริงๆผิวใสขาวเหมือนรูขุมขนกระชับลงจนฉันตกใจจริงเหรอวะมันเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอน้องตัวเนี้ยถูกต้องต้องเป็นสีนี้ด้วยนะเลิศมากใครที่หน้าหมองใครที่หน้าไม่ใสนะผิวแบบดูขุมขนกว้างไม่กระชับอยากให้ลองจริงๆเธอไปลองเวอร์ชันที่มันเป็นสกู๊ปเล็กๆแบ่งขายก็ได้ no spon ที่เรียกว่า no spon ไม่ได้เงินเลยจากการรีวิวทั้งหมดเนี้ยแต่อีตัวเนี้ยน้องเลิศจริงหน้าคุณไม้ใสมันจนถึงวันเนี้ยปกติมาร์กหน้าเสร็จมันจะใสแค่ตอนนั้นแล้วมันก็ค่อยๆจางหายไปวันนี้หน้านางก็ใสจ้ะเวอร์เกินสรุปตัวนี้เป็น the best ของปุ๊กลุกในเดือนสองเดือนนี้ละกันคิดว่าจะใช้น้องซ้ำๆเพราะว่าเดี๋ยวไม่คุ้มใครที่ไม่เคยลองก็ไปลองได้ปุ๊กลุกให้ร้อยทับสิบเลยที่ชอบมากๆตัวเนี้ยถึงแม้เป็นผงอะแต่ว่าเวลาที่เราเอามาร์คผสมน้ำแล้วมาร์คไว้บนหน้าด้วยความที่มันหนากว่าแผ่นมาร์คทั่วไปแผ่นมาร์คแบบวันวันสกินเมื่อกี้มันก็จะเป็นมาร์คบางๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเหมือนมันหนากักตุนความเย็นความชุ่มชื้นที่หน้าได้ดีมากพอมาร์คเสร็จปั๊บรู้สึกเลยว่าผิวเย็นนานมากถ้าฉันมาร์คตัวนี้ก่อนแต่งหน้านะมันจะทำให้หน้าของฉันมันชุ่มชื้นที่สำคัญคือใช้แล้วรู้สึกว่าผิวมันใสขึ้นด้วยใครที่ยังไม่เคยลองก็ไปลองซื้อแบ่งมาลองใช้กันก่อนได้แล้วถ้าเกิดชอบค่อยซื้อตัวเต็มแล้วก็ซื้อตอนลดราคานะจ๊ะทุกคน